ครับผม สวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว เป็นแนวทาง 16 ตุลาคม ก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมใบนี้ช่างคมนะท่าน ช่างคมก็แบ่งปันคู่2ตัว ท่านก็แบ่งปัน10จับคู่กับ567 10นะจับคู่กับ567 0515 2 0616 0717รวม6ชุดเป็นแนวทางนะ คู่2ตัว ขอบคุณจริงๆครับท่านช่างคม เจ้าของแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวล่าง2ตัวล่าง เบ่งปันนะท่าน987นะ987 987 3ตัว แนวทาง2ตัวท้ายหรือว่า2ตัวล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ศรีสะเกษกันเอง2ตัวบนล่าง เบ่งปัน4ตัววิ่ง2ตัวบนล่าง อดีตก็ <coughs> โทษทีครับ อดีตก็ผ่านนะท่าน68นะ68 606ก็ผ่านนะท่าน60นะ60 662ก็ผ่านด้วย665ก็ผ่านด้วย59ก็ผ่านด้วย แนวทางใหม่นี้ครับ2371 2371 4ตัว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณจริงๆข้อมูลที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็ แบ่งปันนะท่านเจ๊แบ่งปันวิ่ง0กับ9วิ่ง0นะวิ่ง9จับคู่03 95 05 09 96 97นะท่าน ก็ขอบคุณมากเลยข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ก็ ต่อไปครับผมใบนี้ ศรีสะเกษ กันเอง แบ่งปันทานวิ่งบนล่าง แบ่งปัน2ตัวนะท่านแบ่งปัน2ตัว10นะ อดีตผ่านนะท่านอดีตผ่านนะ อดีตผ่าน ก็ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน10 1กับ0นะ แบ่งปัน2ตัวเป็นแนวทาง บนล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ พ่อยอด แบ่งปันทานบน9ตัวเดียว ล่าง4ชุด593 594 4855รอง563 564 563 564ขอบคุณมากครับ ไปต่อกันครับผมใบนี้ ศรีสะเกษกันเองเด่น2ตัวบนล่าง ท่านศรีสะเกษก็ แบ่งปันหลายแนวทาง10หน่วยบนล่างนะ ใบนี้ก็แบ่งปัน71นะ71อดีตผ่าน อดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน71นะ71ขอบคุณอย่างมากครับผมข้อมูล ต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันนะท่าน ท่านนี้ก็แบ่งปัน คู่2ตัว15 15 16 17และก็ชุด915 916 917และก็ชุด917 719 917 719ก็ ขอบคุณอย่างแรงเลยแนวทางที่ แบ่งปันนะ ต่อไปครับผม ใบนี้ครับ เซียนลุง ท่านเซียนลุงก็ แบ่งปัน ฝั่งซ้าย หลักร้อย5 9 5 6ชุด3ตัว971 972 592 982 571 572 581 582 627 618 2ตัวบนล่าง71 72 81 82 61 62 92ก็ขอบคุณมากจริงๆครับผมแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันตัวเดียว6นะ และก็คู่67 61 68แบ่งปัน3ชุด วิ่งตัวเดียวนะท่าน ขอบคุณอย่างมากท่านผู้ชม ท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะเป็นกำลังใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ ไปต่อกันครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันเด่นตัวเดียว7นะท่านผู้ชมเด่น7ตัวเดียวนะ และก็คู่70 75 76 70 75 76นะ ก็ขอบคุณอย่างมากเลย ต่อไปครับใบนี้ คู่2ตัวบนล่างศรีสะเกษกันเอง ท่านศรีสะเกษกันเองก็แบ่งปันหลายแนวทาง แบ่งปันคู่17 11 18แล้วก็07 01 08แบ่งปัน6ชุดนะแบ่งปัน6ชุดเป็นแนวทางนะ ขอบคุณมากจริงๆ ต่อไปครับผมใบนี้ Wut ครับท่าน แบ่งปัน เด่นล่าง4ตัว ใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วนะ59 59ก็ผ่าน9นะท่านผู้ชม ท่าน Wut ก็แบ่งปันแนวทางใหม่ให้พิจารณาอีกแล้วนะ เราไปชมกันเลยแนวทางใหม่นี้ครับ ก็ อดีตผ่านยาวนะแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน67 92 67 92นะท่านผู้ชม ก็ขอบคุณจริงๆแนวทาง ที่แบ่งปันนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวเป็นแนวทาง6 7 9 2ขอบคุณจริงๆ ต่อไปครับผมสุมาอี๋ แบ่งปันอีกแล้วแนวทางล่างเด่น4รอง8คู่48 45 41 68 65 61 38 35 31วิน4 8 1 3 5 6นะ ก็ ขอบคุณจริงๆนะ ข้อมูลที่แบ่งปันอย่างเร็วๆทันใจ
เสียงคนลือ
ต่อไปครับผมใบนี้ครับ ก็แบ่งปันชุด3ตัว ท่านก็ แบ่งปัน502 5 2 4 5 2 6 5 2 8ส่วนคู่ล่าง1 3 1 5 1 7 8 3 8 5 8 7นะท่านผู้ชม ก็แบ่งปันรวมหลายชุดนะท่านผู้ชมนะไปต่อกันเลยใบนี้ครับ ใบนี้ก็แบ่งปันเด่น8นะท่านผู้ชมเด่น8ตัวเดียว จับคู่89 80 82 83 84ก็แบ่งปันรวม5คู่ แบ่งปันรวม5คู่เป็นแนวทาง ต่อไปครับท่านผู้ชม ใบนี้ครับ หน่วยล่างแบบ3ตัว หน่วยล่างแบบ3ตัวนะ อดีตผ่านยาวนะเดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน2 4 7 2 4 7นะ2 4 7 3ตัวเป็นแนวทาง หลักหน่วยล่าง แนวทางที่แล้วก็ผ่าน9นะผ่าน7ผ่าน4ผ่าน8ผ่าน6นะ ไปต่อกันเลยใบนี้ครับ เด่นล่างแบบ3ตัว ใบนี้ก็เป็นแนวทางเด่นล่าง แบบ3ตัวนะ790 79 790นะ แบ่งปัน3ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยข้อมูลแนวทางที่ แบ่งปัน ไปต่อกันเลย ครับผม ต่อไปครับใบนี้ แต้ม2ตัว ล่าง นะ แต้ม2ตัวล่าง ก็ อดีตผ่านนะท่านผู้ชม6ตัว6แต้ม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปัน7 8 9 0 2 3 7 8 9 0 2 3แบ่งปัน6ตัวเป็นแนวทาง แบ่งปัน6ตัวนะท่านผู้ชมนะแต้มนะ แต้ม10หน่วยล่าง อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตผ่าน ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่น่ารักน่าติดทุกท่าน คลิปนี้ก็ เจอกันเพียงเท่านี้ก่อน เราพบกันใหม่นะคลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม